เราจะสอนออนไลน์ยังไงให้น่าสนใจแล้วให้คล่องให้ไหลลื่นนะฮะวันนี้ผมก็ จะมานำมาแบ่งปันประสบการณ์ที่ ตัวเองได้กลั่นกรองแล้วก็ผ่านประสบการณ์ตรงของตัวเองมานะครับผมไทม์นเรศเสวิกานะครับจากเพจ Timeshare นะครับก็ในช่วงนี้ของตัวเองก็ย้ายที่อยู่ใหม่นะครับก็เลย มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลากหลายอย่างนะฮะแต่วันนี้ก็เหมือนเดิมนะอยากจะมาแบ่งปันไอเดียการสอนนะครับที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ครับเพราะว่า ไอเดียเนี้ยผมได้เขียนไว้แล้วก็โพสต์ไว้ในเพจ Timeshare นะฮะที่ท่านเห็นนะฮะแล้วก็เป็นโพสต์นี้เลยโพสต์นี้เลยนะฮะที่ มีระยะเวลาผมพูดว่าสอนออนไลน์ยังไงให้3ชั่วโมงนะครับสอนออนไลน์3ชั่วโมงยังไงให้ไม่น่าเบื่อนะครับ โดยผมถอดประสบการณ์ของตัวเองมาจากการที่ผมได้สอนนักศึกษานะครับในมหาลัยนะครับแล้วก็ได้ไปจากกระบวนการให้ตลอดระยะเวลา3ชั่วโมงแล้ว feedback ออกมา หลายๆคนบอกว่ามันเป็นคลาสที่ดีมากๆเป็นคลาสที่เขารู้สึกไม่เบื่อเลยแม้ว่าระยะเวลาจะนานไปบ้างแต่ก็ มันทำให้เขาเกิดการ active อยู่ตลอดเวลาไม่เบื่อแล้วก็มีส่วนร่วมอยู่ตลอดเวลาผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมมันถึง ออกมาได้ดีแบบนั้น feedback ดีแบบนั้นนะครับก็เลยออกมาถอดดูก็คิดว่าอ๋อ มันมีขั้นตอนมันมีลำดับของมันอยู่เช่นกันเดี๋ยววันนี้ผมจะนำมาแบ่งปันนะครับโดยที่โพสต์นี้นะครับผมเขียนไว้ประมาณ หลายเกือบน่าจะเกือบเดือนแล้วตั้งแต่ช่วงโควิดแรกๆนะครับหมายถึงว่าช่วงรอบที่3นะครับแรกๆผมก็เลยเอามาแบ่งปันว่า ในช่วง การสอนออนไลน์ที่ดีเลยนะฮะหมายถึงว่าที่จะทำให้เราอาจารย์คนที่เป็นโดยเฉพาะอาจารย์หรือว่าวิทยากรนะไหลลื่นนะจะต้องประกอบด้วยคน3คนนะครับคน3คนคือใครครับคน3คนคือเขาเรียกว่าอะไรฮะ คือคนที่ เขาเรียกว่าเดี๋ยวขออนุญาตแชร์นะฮะ คน3คนเนี่ยที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยเป็นคนที่ จะช่วยให้การสอนของเราไหลลื่นและที่สำคัญพอมันไหลลื่นแล้วมันแบบ โฟลว์ดีมากๆเลยนะครับโดยที่ผมจะแบ่งออกเป็น3คนคนแรกก็คือ คนแรกเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแชร์กันเลยนะคนแรกที่ผมพูดถึงก็คือแอดมินนะเห็นไหมฮะ นี่ผมวาดไว้ก่อนแล้วนิดหนึ่งนะฮะแอดมินอ่านออกหรือเปล่านะแอดมินเป็นใครแอดมินคือคนที่รู้ครับว่าอะไร คืออะไรควรทำอะไรไม่ควรทำในแอปพลิเคชันนั้นๆยกตัวอย่างเช่นผมใช้ Zoom ในการสอนแอดมินจะต้องรู้เกี่ยวกับ Zoom ทั้งหมด แอดมินจะต้องรู้เกี่ยวกับ Zoom ทั้งหมดเลยฮะสิ่งที่คือจะต้องรับได้จะต้องรับคนได้จะต้องจัดมีปัญหาจะต้องจัดการได้แบ่งห้องย่อยเป็นไลฟ์สดได้ รับคนได้นะครับ แล้วก็สามารถ rename เป็นคือมีความแตกฉานด้านซูมใช้ว่าแตกฉานเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะถ้าอาจารย์หรือว่าคนหรือครูที่จะต้องไปสอนนะฮะมีคนคนนี้อยู่กับตัวเองอะเวลาเราสอนนะเราจะต้องไม่ต้องมานั่งคิดมากฮะอารมณ์เหมือนกับว่าเรามีคนดูแลห้องเรียนไปให้ แต่ถ้าอาจารย์เป็นคนแบบ สอนไปด้วยเป็นคนหนึ่งที่อาจารย์ต้องทำอะไรบ้างอะ สอนนะอาจารย์เนี้ยสมมติโอ้โหคนสอนนะยังไม่พอ สอนแล้วทำอะไรอีกนะจัดห้องโอ้โห ทำอะไรอีก บอกเด็กปิดไมค์นะปิดไมค์ เปิดกล้องบอกให้เด็กเปิดกล้องโอ้ย บอกอะไรอีกอ่ะบอกให้ เด็กเข้าเน็ตช้าทำยังไงอ่ะต้องส่งไฟล์ ทำอะไรอีกอ่ะรับคน เปิดห้องโอ้โหถามหน่อยครับ เราคนเดียวเนี่ย ทำแบบนี้มัน คือทำได้นะทำได้แต่แค่เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสี ทำได้นะมันทำได้ แต่ว่าทำออกมาแล้วมันจะมีเวลาไปโฟกัสตรงนี้สักเท่าไหร่ฮะ เราเป็นครูเราเป็นอาจารย์เราควรสอนไม่ใช่เหรอใช่ไหมดังนั้นเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เรามีเวลาสอนมากขึ้นครับดังนั้นฮะสิ่งหนึ่งที่อาจารย์และคนอื่นจะต้องมีก็คือคนนี้เลยฮะ แอดมิน คนนี้จะต้องมีเลยฮะ ถ้าเมื่อไหร่ห้องไหนหรือวิทยากรผมสังเกตมาว่า ทุกๆครั้งที่ เราทำหน้าที่มีคนทำหน้าที่เป็นแอดมินให้จะทำให้การสอนของเรามันไม่สะดุดเรามีเวลาสอนเรามีเวลาคิดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วอีกคนหนึ่งล่ะคือใครนะพอมีแอดมินเสร็จแล้วครับที่จะทำอันนี้แบบ perfect เลยนะแบบดีเลยนะคือ ทำให้การสอนของเราแบบ เจ๋งอ่ะก็คือคนที่เป็นพิธีกรกลางครับนี่พิธีกรกลางตัวสีแดงนะฮะ พิธีกรกลางทำหน้าที่อะไรครับ เราไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนแอดมินนะครับทำหน้าที่ในการกล่าวต้อนรับ กล่าวต้อนรับใช่ไหม บอกอะไรบอกกติกา อะไรอีกครับ บอกกฎข้อบังคับ มันทำให้ตรงกลางเวลาก่อนที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมมันไม่เงียบมันมีการทักทายนี่ทักทาย ทักทายหลายๆอย่างเลยฮะสิ่งเหล่านี้ คนที่เป็นพิธีกรกลางเนี่ยจะต้องแบบเข้ามาเป็นยังไงบ้างเปิดไมค์หรือยัง rename ตัวเองด้วยนะครับคนที่เข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวอีกกี่นาทีกำหนดการเป็นยังไงนะครับเราจะเริ่มจากอะไรก่อนนะครับกระตุ้นอาจจะเปิดเพลงเปิด sound แชร์ sound นะฮะ โดยบอกให้แอดมินเป็นคนเปิดอย่างเงี้ยได้หมดแต่ว่าพิธีกรกลางไม่ต้องไปยุ่งในเรื่องของการรับคนเพราะแอดมินจัดการแล้วใช่ไหม พอพิธีกรรับเสร็จแล้วพอจะเข้าถึงช่วงสอนครับ เราถึงเข้าไปหาคนนี้ครับ คนนี้ผมให้เป็นสีน้ำเงินเลยเอ้ยสีดำเลย เอาสีอะไรเดสีส้มกันละกัน ขอโทษนะ สีส้มแล้วกันนะฮะ คนนี้เป็นใครครับ คนนี้เดี๋ยวผมชึบชึบชึบตัวนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขยายให้ คนนี้ฮะ คนนี้เป็นใครเป็นพิธีกรหลักหรือคนสอนนั่นเองฮะ พิธีกรหลักเลย ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่สอนเลยครับเข้าสู่ประเด็นแล้วฮะ จะทำอะไรทำไปเลยฮะ สอนนะฮะเข้าสู่ประเด็น หรือนำประชุมฮะ ถามว่า3คนเนี้ย เป็นเรา มันคนไหนสำคัญที่สุดสำหรับผมว่าคนเนี้ยจริงอยู่คนนี้คือคีย์หลัก คนนี้คือ key message ใช่ไหมคือคนหลักที่จะนำไปสู่การเรียนรู้ของวันนั้นแต่ว่าคนที่จะเป็นพิธีกรกลางกับแอดมินเนี่ยจะช่วยให้พิธีกรหลักเนี่ยโดดเด่น และน่าสนใจ นะฮะคือในขณะที่สอนเนี่ยเวลามีเด็กเปิดไมค์ปิดไมค์คือไม่ต้องมายุ่งเรื่องตรงนั้นเลยอะเรามีสมาธิเราโฟกัสกับการสอนได้อย่างเต็มที่เลยแล้วตอนที่พวกผมทำกันนะฮะแบ่งหน้าที่ออกมา3อย่างนี้โดยไม่รู้ตัวนะครับโดยที่ถ้าเอาไปประชุมเนี่ยมันจะ work มากๆแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะแชร์ก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนใดคนหนึ่งนะครับเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนใดคนหนึ่ง ตัวอย่างเช่น ถ้าผมกำลังเป็นคนนี้อยู่แอดมินนะครับผมกำลังเป็นแอดมินอยู่ ในขณะที่ผมเป็นแอดมินผมจะไม่เป็นพิธีกรกลาง คือไม่เป็นเลย เพราะอะไรเพราะในขณะที่ผมเป็นแอดมินผมจะต้องมัวยุ่งอยู่กับการจัดห้องจัดนู่นนี่นั่นใช่ไหมเพราะผมแล้วพิธีกรกลางมันจะต้องพูดไปด้วยใช่ไหมมันเหมือนผมพูดไปด้วยเขียนไปด้วยพูดไปด้วยมันก็ยิ่งงงใช่ไหมแต่ว่าถ้าผมเป็นแอดมินเสร็จอีกสักแป๊บผมจะเป็นพิธีกรหลักได้ไหมได้ ใช่ไหมเพราะอะไรฮะเพราะพิธีกรหลักตอนนี้มันเราตอนนั้นน่ะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราจะหาแอดมินพอเราเป็นพิธีกรหลักอะฮะ คนนี้ก็อาจจะขึ้นมาเป็นแอดมินแทน พอผมเป็นพิธีกรหลัก แอดมิน คนที่เป็นพิธีกรนี่อาจจะขึ้นไปเป็นแอดมินพิธีกรหลักคนเดิมเนี่ยอาจจะมาเป็นพิธีกรกลางแทนส่งรับส่งค่อยรับค่อยส่งตอนนี้จบแล้วนะครับต่อไปเราจะเข้าสู่กิจกรรมนี้นะเป็นยังไงกิจกรรมนี้เป็นยังไง พี่เอว่ายังไงครับ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขอเชิญพี่เอได้เลยนะครับเป็นต้น คนที่เป็นพิธีกรหลักมันจะได้ไม่ต้องมานั่งสนใจว่าเราเข้าแบบเนียนๆเข้าแบบสวยงามด้วยนะฮะดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฝากวันนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เลย คน3คนนี้ฮะที่จะช่วยให้การสอนของเราสำเร็จครับ รับรองว่าถ้ามี3คนนี้ถ้ายิ่งสมมติจะต้องเป็นสัมมนาหรือการแบบมีผู้หลักผู้ใหญ่มาด้วยนะพิธีกรกลางเนี่ยสำคัญมากๆสำคัญมากๆเอาคนที่พูดเก่งๆแบบพูดดีๆแล้วก็สามารถโยนได้รู้หน้าที่เป็นสรุปเป็นโยนคำถามพิธีกรเนี่ยพิธีกรกลางเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะฮะเพราะมันจะทำให้โฟลว์ไหลออกมาอย่างแบบ มันเป็นตัวเชื่อมมันเป็นตัวเชื่อมระหว่างใครระหว่างผู้เข้าร่วม กับคนสอนฮะ สองคนเนี่ยเขาเชื่อมกันนะครับพิธีกรทำหน้าที่พิธีกรกลางนะทำหน้าที่เชื่อมตรงนั้นนะครับและคิดว่า ถ้า และไม่จำเป็นเราไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งแต่เราควรจะต้อง ผลัดกันและแนะนำให้ชัดเจนนะครับว่า คนนี้เป็นแอดมินนะช่วงนี้ของใครพิธีกรหลักของใครพิธีกรกลางของใครแต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆนะครับพิธีกรกลาง แบบกลางจริงๆอ่ะมีคนเดียวก็พอ เอาคนเดียวคนละคนหลักเลยฮะเพราะว่าภาพจำของ ผู้เข้าร่วมเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาจะปฏิสัมพันธ์กับใครได้นะครับดังนั้นพิธีกรกลางเนี่ยเอาแค่คนเดียวพอเลยชัดเจนไปเลยว่าคนนี้นะเป็นพิธีกรกลางเป็นคนสำคัญแล้วผู้เข้าร่วมจะจดจำได้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ3คนสำคัญที่จะทำให้การสอนของเราสำเร็จลองเอานำไปปรับใช้ดูนะครับแล้วมีคำถามหรือปัญหาอะไรก็ลองเอานำมาแบ่งปันกันได้สำหรับวันนี้ผมไทม์นเรศเสวิกาจากเพจ Timeshare นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนลองเอานำไปใช้และลองไปปรับใช้ดูแล้วครั้งต่อไปเดี๋ยวผมจะลองมาแบ่งปันนะครับหรือว่าถ้ามีคอร์สอะไรอาจจะลองติดตามที่เพจ Timeshare นะครับแล้วเรามาร่วมเรียนรู้ด้วยกันนะครับและพัฒนาและทำให้การสอนของเราเนี่ยไปสู่ผู้เรียนได้อย่างแท้จริงสำหรับวันนี้ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปขอบคุณครับ